เออวันนี้วันตายของแกวันนี้ยังไม่ใช่วันตายของข้าหรอกไงโอาชีี้าหน้าทีตรวจข้า

อลไเนี่ยอียดิเอาอุ่นนี้ดิได้ตรงมุมนั้นจุดไหนกันตฮไอันนี้อ๋ออา่นมันหาย